สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแนนในอีกแล้วนะคะใน หน่วยที่หกอ่ะเรื่องที่สี่วันนี้ คุณครูแนนจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเล ใครเคยไปเที่ยวทะเลแล้วบ้างคะ อ่า เวลาเด็กไปเที่ยวทะเลเด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าที่ทะเล มีอะไรบ้าง ที่ทะเลมีต้นมะพร้าว มีน้ำทะเลที่ใสสะอาด มีเรือ แต่เอ๊ะวันนี้คุณครูแนนจะพาเด็กๆมาทำเกมการศึกษา ในเกมการศึกษาของคุณครูแนนในวันนี้ คุณครูแนนจะพาเด็กๆมาสังเกตนะคะว่าเอ๊ะ มีอะไรที่ผิดปกติ ในภาพ การไปเที่ยวทะเลของเราบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวสังเกตให้ดีๆนะคะ ไปชมภาพกันเลยค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ได้กี่ภาพเอ่ย ถ้าเด็กๆตอบหรือเขียนคำตอบเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งคำตอบมาที่คุณครูประจำชั้นหรือส่งไลน์นะคะ เพื่อที่จะบอกคุณครูว่า เอ๊ะ เด็กๆตอบได้กี่ภาพนะคะ ว่ามีภาพใดบ้างที่ผิดปกติ จากภาพที่เราไปเที่ยวทะเลหรือภาพชายทะเลของเรานะคะสำหรับวันนี้คุณครูแนนก็ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำงานและเรียนรู้นะคะ ในการเรียนออนไลน์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อน แล้วเราไว้เจอกันวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ